คืออ่ะ เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาลูกคุณเลยเอาอะไรเอาอะไร เปิดตู้เย็นเลยเปิดเปิด เร็วเอาอะไร ไอคนนึงมาแล้วหนู มาแล้ว มา เอาอะไร เอาเลย ไม่ได้ดันใจเอาเลยเอาอะไร เอาเลย เร็วจ้ะ เอา อะไรเร็ว เร็วเร็วสิ เอาน้ำอะไร เอาเลยไปเอา เอาไป เอาไป ไปออกไปเอาโจ๊กไปเอาโจ๊กก่อน มานี่ก่อน ไปจ่ายตังค์ไป ทางไหน ไปนำหน้าเลย ไปจ่ายตังค์ไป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 ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งไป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  เร็วเร็วจ้า มามาไปไปไป ไป ไปก่อนนะ ไปจ่ายตังค์ที่ไหนจ่ายตังค์ที่ไหน เร็วจ่ายตังค์เร็ว ช่องไหนช่องไหนเอาวาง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  ครับ อ่า